เงินช่วยเหลือโควิดรอบ 2 ใครบ้างจะได้เงินนี้ ให้ฟรีจริงๆหรือเปล่า จะต้องเสียภาษีไหม แล้วถ้าได้รับจะถือว่าเป็นการรับสวัสดิการภายใต้กฎ Public Charge หรือไม่ มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน คุยสบายกับทนายแทมมี่ในวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเงินช่วยเหลือโควิดรอบที่ 2 ที่ทางรัฐบาลเพิ่งจะประกาศออกมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าใครบ้างที่จะได้รับเงินนี้ ใครบ้างที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน แล้วผู้ที่ได้รับเงินจะต้องเสียภาษีจากเงินนี้หรือไม่ จะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะได้รับเงินนี้ หากว่าได้รับเงินนี้แล้วจะถือว่าเป็นการรับสวัสดิการของรัฐภายใต้กฎ Public Charge หรือไม่ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องคุยสบายของเรานะคะ ข้อจำกัดเรื่องภาษาไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ ดิฉันแทมมี่ สุมนทา เป็นทนายความทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกา สำนักงานของเราตั้งอยู่ที่เมืองซานดิเอโกของรัฐแคลิฟอร์เนีย ถึงแม้ว่าสำนักงานของเราจะอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แต่เราก็สามารถให้ความช่วยเหลือทุกๆคนได้ แม้ว่าคุณจะอยู่ที่รัฐอื่นที่ไม่ใช่รัฐแคลิฟอร์เนีย หรืออยู่ที่ประเทศอื่นทั่วโลกนี้เลยค่ะ ตราบใดที่เรื่องที่คุณต้องการความช่วยเหลือนั้น เป็นเรื่องกฎหมาย Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ทางเราทำคลิปใหม่ๆออกมาทุกๆสัปดาห์ คุณจะได้รับทราบข่าวสารและไม่ตกข่าวทางด้าน Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยเพื่อให้ทาง YouTube สามารถแนะนำคลิปนี้ให้คนที่สนใจเนื้อหาเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการได้รับเงินช่วยเหลือโควิดรอบที่ 2 ที่มีผลกับคนต่างด้าวและทางกฎหมาย Immigration เท่านั้นนะคะ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2020 ที่ผ่านมา ทางสภาคองเกรสได้ผ่านร่างกฎหมาย ขึ้นไปยังประธานาธิบดีให้พิจารณาและเซ็นเป็นกฎหมายขึ้น ซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่อนุมัติงบประมาณของแผ่นดิน ที่จะใช้ได้จนถึงวันที่ 30 กันยายนของปีถัดไปคือปี 2021 นี้นะคะ ทางประธานาธิบดีก็ได้พิจารณาร่างกฎหมายนั้น และเซ็นอนุมัติให้ร่างกฎหมายนั้นมีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ พร้อมๆกับร่างกฎหมายงบประมาณแผ่นดินที่เสนอให้กับประธานาธิบดีนั้น ก็ได้มีส่วนหนึ่งที่ทางสภาคองเกรสเสนอให้กับท่านประธานาธิบดี ซึ่งเป็นการเสนอให้มีการแจกเงินช่วยเหลือเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดด้วยค่ะ ซึ่งในวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2020 ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ลงนามอนุมัติร่างกฎหมายฉบับนี้ ให้เป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ หลายๆคนได้ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ และมีคำถามที่อยากจะให้ทางเราอธิบายให้ฟัง หรือให้คำตอบวันนี้เราจะมาไล่เรียงคำถามหลายๆคำถาม ที่ทางเราได้รับคำถามมาค่ะ คำถามแรกใครบ้างที่จะได้รับเงินก้อนนี้ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดกับเงินช่วยเหลือโควิดในรอบแรกนะคะ การให้เงินช่วยเหลือโควิดในรอบที่ 2 นี้จะแจกให้กับผู้คนในครอบครัวที่มีสถานะปะปนกัน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า mixed family ค่ะ หมายความว่าถึงแม้ว่าครอบครัวนั้นจะมีหลายคนในครอบครัวที่ไม่มีหมายเลขโซเชียลและไม่ได้ยื่นเสียภาษี แต่ถ้ามีอย่างน้อย 1 คนในครอบครัวที่มีหมายเลขโซเชียลและเป็นผู้ยื่นเสียภาษีในปี 2019 ก็สามารถที่จะได้รับเงินช่วยเหลือรอบ 2 นี้ได้แล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในครอบครัวที่มีสามีซึ่งเป็น US citizen และภรรยาอยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะทางด้าน Immigration และไม่มีหมายเลขโซเชียล แต่ทั้งสองคนแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และได้ยื่นเสียภาษีร่วมกันในปี 2019 ในฐานะที่เป็นคู่สมรสยื่นแบบฟอร์มการเสียภาษีร่วมกัน ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นจุดที่แตกต่างกับการได้รับเงินช่วยเหลือโควิดรอบแรก หรือที่เรียกว่า CARES Act ซึ่ง CARES Act นั้นหากว่ามีบุคคลในครอบครัวที่ไม่มีหมายเลข Social Security Number และไม่ได้ยื่นเสียภาษีในปี 2019 ทั้งครอบครัวนั้นก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือโควิดเลยค่ะ จุดต่างอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นจุดสำคัญนะคะ ก็คือการให้เงินช่วยเหลือโควิดในรอบที่ 2 นี้ เป็นการให้เงินที่หากว่าคุณเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในรอบแรก แต่ว่าคุณไม่ได้รับเงินในรอบแรกนะคะ คุณสามารถที่จะขอรับเงินย้อนหลังได้ด้วยค่ะ คำถามถัดมานะคะ จะได้รับจำนวนเท่าไหร่สำหรับคำถามนี้นะคะคำตอบก็คือการให้เงินนั้นจะเป็นการให้เงินช่วยเหลือ ซึ่งคำนวณกับเงินรายได้ที่คุณยื่นเสียภาษีไปในปี 2019 ค่ะ คุณสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ IRS หรือกรมสรรพากร ซึ่งเราได้ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ด้วยแล้วนะคะคำถามถัดมานะคะ ต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับเงินช่วยเหลือนี้ หลายๆคนสงสัยว่าจะต้องมีการกรอกแบบฟอร์มหรือไม่ ต้องลงทะเบียนที่ไหนหรือไม่ ต้องโทรศัพท์เข้าไปรายงานตนที่ไหนหรือไม่ สำหรับคำตอบนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเลยค่ะ คุณสมบัติของการได้รับเงินช่วยเหลือรอบที่ 2 นี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีหมายเลข Social Security Number หรือไม่ และคุณได้ยื่นแบบเสียภาษีอากรในปี 2019 หรือไม่ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณได้ยื่นแบบเสียภาษีอากรในปี 2019 และเป็นผู้ที่มีหมายเลขโซเชียลหรือคนในครอบครัวของคุณเป็นผู้ที่มีหมายเลขโซเชียลนะคะ คุณก็สามารถที่จะได้รับเงินช่วยเหลือรอบที่ 2 นี้ได้ ไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์ไปหาใคร ไม่จำเป็นต้องกรอกแบบฟอร์มที่ไหน ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนที่ไหน และไม่จำเป็นที่จะต้องโทรไปรายงานตัวที่ไหนทั้งสิ้นค่ะ คำถามถัดมานะคะ เมื่อไหร่จึงจะได้รับเงิน คำถามนี้หลายๆคนอยากที่จะทราบคำตอบมากนะคะ เพราะว่าการได้รับเงินช่วยเหลือนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการต่ออายุต่อชีวิตให้กับหลายๆคนทีเดียวค่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ คำตอบก็คือคุณสามารถที่จะตรวจสอบสถานะของการให้เงินกับคุณที่ทางกรมสรรพากรจะให้เงินกับคุณค่ะ โดยที่เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร และกดที่ Get My Payment Option นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าทาง IRS ได้ส่งเงินให้คุณหรือยัง หรือได้มีการฝากเงินเข้าในบัญชีของคุณหรือยังค่ะ สำหรับคนที่ตรวจสอบสถานะแล้วพบคำว่า pending transaction ในกรณีนี้นะคะ หมายความว่าทาง IRS นั้นได้ส่งเงินให้คุณแล้ว และคุณกำลังจะได้รับเงินในเร็วๆนี้ค่ะ คำถามถัดมานะคะ การได้รับเงินนี้จะต้องจ่ายคืนให้กับทางรัฐบาลหรือไม่ หรือจะต้องจ่ายภาษีกับเงินที่ได้รับนี้หรือไม่ สำหรับข้อนี้นะคะ การได้รับเงินช่วยเหลือโควิดนั้น เป็นการได้รับเงินให้เปล่า หมายความว่าทางรัฐบาลออกเงินนี้ให้กับคุณฟรีค่ะ ดังนั้นคุณจึงไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินนี้คืนให้กับทางรัฐบาล และคุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีกับเงินได้นี้ด้วยค่ะคำถามสำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ การรับเงินช่วยเหลือโควิดนั้น ถือว่าเป็นการรับสวัสดิการของรัฐภายใต้กฎ Public Charge หรือไม่ หลายๆคนนะคะที่กำลังมีแผนว่าจะสมัครขอใบเขียว หรือได้ยื่นสมัครขอใบเขียวไปแล้ว ก็มีความกังวลว่าการรับเงินช่วยเหลือโควิดรอบที่ 2 นี้ จะถือว่าเป็นการรับเงินภายใต้กฎสวัสดิการของรัฐหรือ Public Charge หรือไม่สำหรับคำตอบในข้อนี้นะคะ การได้รับเงินช่วยเหลือโควิดไม่ถือว่าเป็นการได้รับเงินสวัสดิการของรัฐ และตกอยู่ภายใต้ Public Charge ค่ะ สำหรับการอธิบายในข้อนี้นะคะ สามารถที่จะอธิบายได้ว่าทางเว็บไซต์ของ USCIS นั้นไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนในเรื่องของการรับเงินช่วยเหลือโควิดนะคะ แต่จากคอนเซปต์หรือจากแนวคิดในเรื่องของการรับสวัสดิการของรัฐที่ถือเป็น Public Charge นั้น การได้รับเงินช่วยเหลือโควิดเป็นการได้รับเงินชั่วคราวที่ให้เป็นเพียงครั้งคราวเท่านั้น และเป็นเงินที่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับตามกฎหมาย รวมทั้งไม่ใช่เงินที่ให้อย่างถาวร และให้ตลอดไปเป็นระยะยาว ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าการได้รับเงินช่วยเหลือโควิดไม่จัดว่าเป็นการรับเงินภายใต้กฎ Public Charge ค่ะจากที่เราพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าการได้รับเงินช่วยเหลือโควิดนั้นไม่มีส่วนใดที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานะทางด้าน Immigration เลยค่ะ แต่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงว่าคุณมีหมายเลขโซเชียลหรือไม่ และคุณเป็นผู้ยื่นเสียภาษีในปี 2019 ที่ผ่านมาหรือไม่ค่ะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็น US Citizen เป็นผู้ถือใบเขียว หรือเป็นผู้ที่ถือวีซ่า หรือเป็นผู้ที่ไม่มีสถานะ หากว่าคุณมีหมายเลขโซเชียล และคุณได้ยื่นเสียภาษีในปี 2019 คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือโควิดนี้นะคะ อีกประการหนึ่งที่สำคัญนะคะ หมายเลขที่คุณยื่นเสียภาษีในปี 2019 นั้น จะต้องเป็นหมายเลขโซเชียลนะคะ ไม่ใช่หมายเลข ITIN หรือหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ นี่คือข้อแตกต่างที่สำคัญข้อหนึ่งนะคะ หมายเลขโซเชียลคือหมายเลขประกันสังคม หมายเลข ITIN คือหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ ดังนั้นผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือโควิด จะต้องเป็นผู้ที่มีหมายเลขโซเชียลและเป็นผู้ที่ยื่นเสียภาษีในปี 2019 ค่ะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน และตอบคำถามให้กับหลายๆคนได้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย เพื่อให้ทาง YouTube ได้แนะนำคลิปนี้ให้กับคนที่สนใจเนื้อหาเดียวกันค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเรา อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของเราจะเกิดขึ้นและดำรงอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้พวกคุณทุกๆคนที่ Subscribe และคอยติดตามเป็นกำลังใจให้อยู่ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกาของเรานั้นไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube ทางเดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีช่องทางทาง Facebook ด้วย ที่ Facebook นั้นเรามีผู้กดถูกใจมากกว่า 15,000 คน และมีผู้กดติดตามมากกว่า 17,000 คนค่ะ เข้าไปเป็นสมาชิกที่หน้าเพจ Facebook ด้วยกันนะคะ เพราะว่าที่นั่นเรามีการอัปเดตข่าวสารอยู่บ่อยๆ และอาจจะมีหลายๆหัวข้อที่เราไม่ได้นำมาทำคลิปและลงที่ YouTube ค่ะ รวมทั้งเรามีการทำไลฟ์ที่ Facebook ด้วยนะคะ ในทุกๆเดือนเราจะมีการอัปเดตสรุปข่าวสารทางด้าน Immigration ที่หน้า Facebook ด้วยเช่นกันค่ะ หากคุณมีหัวข้อใดๆ ที่อยากจะให้ทางสำนักงานอธิบายให้กับคุณ สามารถใส่ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ